น้าทำอะไรไม่เข้ากับหน้าตาเลยอ่ะ
โมโห
มีคนบอกผมว่ารายการนี้พิธีกรแม่งโคตรขี้บูลลี่แขกเลย ศักดิ์สิทธิ์แท่งทองอ่ายังพอได้อยู่นุ้ยสุจิราโอ้อีมึงนี่เอง
ไหนๆก็มาแล้วขอปรึกษาเรื่องหนึ่งทำไมผู้หญิงไทยชอบข่มผัว
พูดไปแล้วเราพูดดีๆแล้ว
ไม่ทำไมหน้ามึงโกรธทำไม เขาสัมภาษณ์กู ขนาดกูไม่ใช่ผัวมึงกูยังกลัวเลยนะ อยากให้ผัวนุ้ยสุจิราไปออกโหนกระแสแล้วกัน เรียกให้หนุ่มกรรชัยช่วยพูดกับเมียผมหน่อยได้ไหม
มีรุ่นพี่หนูเขาชอบผู้หญิงเซ็กซี่แต่ว่าเรียบร้อยเขาเขามีปัญหาตรงไหนฮะนะ
เขาไม่ได้มีปัญหาอะไรคุณมีปัญหาอะไร ไม่ต้องรีบครับอ่าทีนี้เออช้าๆครับทางนี้ครับทางนี้ทางนี้ทางนี้มันไม่มีครับมึงดูสิ
พาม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 ว้าย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เออไฟเอาเข้า ตรงนี้เยอะหน่อยตรงนี้เยอะหน่อย
ให้กระทะมันใกล้ไฟทำไมมันเครียดอย่างนี้วะเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกับนุ้ยสุจิรา
และป๋าแท่งในรายการขอข้าวกินหน่อยเราสองคนนะคะจะมาทำภารกิจเพื่อหยุดความหิวด้วยการขอกินเมนูเด็ดของแขกรับเชิญค่ะเมื่อกินเสร็จแล้วนะคะเราจะต้องทำเมนูนั้นให้เหมือนกับแขกรับเชิญให้ได้ค่ะ
ขอข้าวกินหน่อย ครับ อื
เอ๊ะวันนี้ป๋าเอาข้าวมาให้นุ้ยหรือเปล่านะ
ม เอามาสิจ๊ะนี่จัดให้จุกๆไปเลย ห้าจุดห้า กิโล
ป๋าข้าวอะไรอ่ะเราข้าวมาบนคอของนุ้ยไปไหน
ก็นี่ไงข้าวมาบุญครองเห็นไหม
อ๋อ
นี่ ข้าวมาบุญครองข้าวขาวหอมมะลิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถุงสีแดงเขาเพิ่มปริมาณนะครับฟรีอีกครึ่งกิโลคุ้มค่าแต่ว่าราคาเนี่ยเท่าเดิมเป็นข้าวนะฮะที่มาจากแหล่งเพาะปลูกคุณภาพและเก็บเกี่ยวปีละหนึ่งครั้งเพื่อให้ได้ข้าวที่หอมอร่อยนุ่มและเนื้อสัมผัสดีที่สุดการันตีคุณภาพข้าวหอมมะลิแท้ด้วยตราสัญลักษณ์รูปพนมมือดีพิเศษติดดาวต่อเนื่องยาวนานสิบปีซ้อน
โอ้ป๋าถุงเนี้ยได้รู้ว่าคุ้มค่ามากๆเลยอ่ะต้องไปจัดแล้วแหละ
ไปจัดเลยนุ้ยหาซื้อข้าวหอมมะลิหอมหอมนุ่มๆอร่อยอร่อยแบบเฉพาะของข้าวบุญครองได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศร้านมาบุญครองออนไลน์ช็อปใน Shopee Lazada และ เจ ดี Central จัดส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำนอกจากข้าวขาวหอมมะลิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถุงสีแดงข้าวมาบุญครองยังมีอีกหลายผลิตภัณฑ์ข้าวเพื่อสุขภาพและเป็นแบรนด์ข้าวเพื่อสุขภาพอันดับหนึ่งครองใจผู้บริโภคอีกด้วยรีบไปหาซื้อกันจะไลฟ์สไตล์ไหนๆก็ไลฟ์สไตล์ข้าวมาบุญครอง
เย้โอ้โห งั้นนะคะไปหุงข้าวก่อนนะคะป๋าป๋าฝากกดสั่งซื้อข้าวมาบุญครองให้ด้วยนะคะ
อ้าว ใช้เราเฉย
ส่งส่งที่บ้านนุ้ยเหมือนเดิม
เราจะใช้เป็น plant based นะครับ
น้าทำอะไรไม่เข้ากับหน้าตาเลยอ่ะ
โมโห
มีคนบอกผมว่ารายการนี้พิธีกรแม่งโคตรขี้บูลลี่แขกเลย เอ๊ะพิธีกรใครวะศักดิ์สิทธิ์แท่งทองอ่ายังพอได้อยู่นุ้ยสุจิราโอ้อีมึงนี่เอง
ตอนแรกนุ้ยก็นึกว่าอ๋อน้าขาดทุนจากการทำเก๊กฮวยก็เลยมา
โอ้ค่าตัวมึงนี่เยอะมาก เอาจริงๆนะถ้าช่วงไหนที่สุขภาพจิตแย่เนี่ยผมแนะนำไม่ควรพบนุ้ยสุจิรา เพราะว่านุ้ยสุจิราก็จะด่าคนอื่นให้เราฟังอ่ะเกลียดใครก็ชอบเอามาระบายให้ฟังอะไรเงี้ย
พูดถึงนุ้ยหรือพูดถึงน้า
พูดถึงกูตัวกูด้วยนั่นแหละ ส่วนประกอบก็อย่างที่เห็นแล้วครับ
โรงเรียนอะ
เริ่มบูลลี่แล้วนะก็ยังทำไม่เสร็จเลยพี่นุ้ย
อะไร โรงเรียนมึงเจ๊งอยู่นี่
เจ๊งอะไรอย่าเรียกว่าเจ๊งเรียกว่ายังไม่ถึงจุดคุ้มทุน
แล้วก็ระหว่างนี้เราก็จะมาผสมแป้ง
ใช้แป้งอะไรคะ
แป้งเด็กแคร์มั้ง นี่มีความรู้ไหมเนี่ย อร่อยชิบหาย สำหรับใครก็ตามที่ทำเมนูนี้ก็จะถือว่าเป็นจังหวะแหกโค้งคือจังหวะห่อไข่
ในไข่มีอะไรบ้างคะ ค่ะ
ก็จะมีหนังมีมีว่า นั่นไข่คน เทลงไปเลยแต่ประเด็นคือนี่
หุย
นะเราจะต้อง
สวยอ่ะนะ
เราต้องกิ้งมันเออเราต้องกิ้งมันครับนี่นะฮะนี่เนี่ยกระ
เฮ้ย
ห
ทะต้องอย่าห่างไฟด้วยเดี๋ยวไข่มันไม่สุก
ู อันนี้ก็คือห่อเป็นรูปพีระมิดอะเนาะ เก็บไปเลยเนี่ย
แขกรับเชิญมึงเป็นฟาโรห์แล้วไงมึงห่อเป็นรูปพีระมิด โอเค
หุย
อุ้ยทำขนมเบื้องเลย
เอาแล้ว
อ่าแล้วก็เริ่มพับจากด้านหนึ่งก่อนนะครับ
อ่า
สุดสุด
โอเค
หูนะ
สุดสุด
นี่ตรงนี้ตรงนี้ถือว่าตรงนี้ตรงนี้ไม่ค่อยดีอันนี้ตรงนี้ไม่ค่อยดีเห็นไหมฮะ
ไว้ไว้ไว้ ทำไงอะทำไงอะ
นี่นะฮะเราก็จะอย่างเงี้ยหนึ่งสองสาม
เฮ้ยเฮ้ย
ออกมา
โอเค
ว้า
ได้อยู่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 อ่าโอเคโอเคได้อยู่อะไรอย่างนี้อ่าอะไรอย่างนี้แล้วเห็นอย่างนี้นะฮะผมให้คะแนนตัวเองว่าตอนนี้ไข่ที่หอมยังไม่สวยเพราะว่ากระทะแปลกหน้า
ว โอ้ ย ทำไข่ทีดิรู้สึกว่ามันยังไม่ดี
มึงประดิษฐ์นะมึงหลอกคนนะมึงอะประดิษฐ์ชอบหลอกคนนี่เขานี่ดูพลาดคือพลาด
โอเค
ผักชีไหมผักชี
มึงอะปลอมชอบขี้แสดงหวาอีปลอม
มาแล้วค่ะกับไข่ยัดไส้
ไม่ไม่ทำไมต้องเล่นใหญ่อะมาแล้วค่ะอะไรเงี้ยก็มนุษย์ปกติเขาไม่ต้องพูดอย่างนั้นนี่เลือกเมนูนี้มาเพราะอย่างที่บอกก็คือว่าเวลาทำมันสนุกดีเห็นไหมมันมีเทคนิคอะไรต
เพราะอะไร
ลีลา
อ๋อ่
างๆ
ลีลา
จะโชว์แหละว่าเราทำแบบกับข้าวไง
นุ้ยสุจิราเหมือนมีสมุดเล็กๆที่คอยจดว่าวันนี้กูพูดจาหักหน้าคนไปกี่ที วันนี้กูต้องได้สิบแต้มเงี้ยคนเขาก็เอาคอนเทนต์มาให้ไงอีนี่ก็แบบว่าจะโชว์แหละจะโชว์แหละอะไรเงี้ยแล้วก็ติ๊กในสมุดโง่ๆมันว่าเออวันนี้กูหักหน้าอีน้าเน็กได้สองสามที
เตรียมตัวมาอย่างดีนุ้ยบอกเลยวันนี้
นอกจากสามแยกปากหวานแล้วทำงานอะไรด้วยกันอีกมีไหม
ซ่อมจิ้ม ที่ทำงานกันหนักๆเลยคือที่ทีวีทันเดอร์สะบัดช่อกลัว
ใช่ เทียนเดอร์
dead air กลัว drop คุยคุยอะไรกันเอ๊ะพี่แล้วคะเป็นอย่างนู้นนะคะเอ๊ะพี่แล้วเป็นอย่างนู้นนะเราคิดในใจอีก็พูดก่อน มามานี่
อ่ะตักกินพร้อมกัน
มาเนี่ยผมตักให้คุณอ่าคุณสุจิรา
อร่อยไหม
สาธุ
คุณศักดิ์สิทธิ์ครับผม
ขอบคุณครับ
อ้าวหนูเสร็จแล้วเหรอแค่นี้เหรอ
คือจะลาดหัวชามจบเป็นข้าวแกงนี่เลยเหรอ
อีกนิดนึงอืมเออ
โอเค อามานี่เตรียมละคิดในใจละกูจะพูดอะไรหักหน้ามันอีกดีวะ
จะทำให้เขาหันควับเลย
เขาให้รอกินพร้อมกัน
เออ โอเคเชิญครับ
อืม อืม
อร่อย
ไข่พอดี
นี่ ซอสมึงขึ้นครึ่งปากเลยปากแล้วเนี่ย
มันเล็บหนูวันนี้ทามันมัน
ทำไมมึงต้องทาลิปชิดจมูกอย่างนั้นเลยเหรอ
นี่คือสูตรที่บ้าน
ใช่ฮะทำกันมาตั้งแต่เด็กๆพ่อครับ
ใครสอนให้ทำ พ่อพ่อทำกับข้าว
เขาเขาเล่าแล้วไงว่าครอบครัวเขาผู้ชายจะเป็นคนทำกับข้าว
อ้าวทำไมต้องไปหักหน้าเขาอย่างนั้นล่ะ เนี่ยพูดจาบันหนึ่งเหมือนพิธีกรชายมึงนี่โง่เหลือเกินมึงไม่ได้ฟังเหรอมีคำดีๆกว่านี้ตั้งเยอะอ่ะอย่างเช่นก็อย่างที่น้าเน็กเล่า
อย่างที่น้าเน็กเขาบอกไปแล้ว
บอกไปแล้วใช่ไหมครับพี่แท่งเออ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไปพูดเหมือนกับพี่แท่งว่ามึงอะโง่เหลือเกินไม่ฟังเขาเล่าไปแล้วไอ้ควายอย่างเงี้ย
ป๋าทำไมป๋าไม่พูดอะไรเลยอ่ะ
จัดการเลยแต่จะพูดอะไรได้
เขาเอาเขาจะเหลืออะไรพูดอ่ะ
ความ ความจริงทั้งนั้น
เขาจะเอาอะไรพูด
ขนาดกำลังดี
แล้วไข่ไม่แข็งไปด้วยนะ
โอ้ไข่ไม่แข็งแย่นะไข่ต้องแข็งแข็งไว้ก่อนนะ
เวลาแข็งมันแข็งที่ไข่เหรอ
คือแข็งนั่นแหละมึงนี่ก็ต้องถามให้กูพูดเนี่ยแต่จริงๆแล้ววันนี้ผมไม่ค่อยชอบไข่ที่ห่อสักเท่าไหร่นะเพราะว่าเครื่องครัวแปลกหน้ามันจะทำให้ผิดเพี้ยน
ทำไมไม่เอากระทะตัวเองมา
ก็กูขี่มอเตอร์ไซค์ แขกที่จะมารายการนี้ต่อไปนะมึงเอากระทะมาด้วย
ก็พกมานะเราจะได้เห็น skill การทำกับข้าวอันขั้นเทพของนา
มึงต้องเอาขนาดนั้นเลยเหรอวะเมื่อนี่แข่งเชฟกระทะเหล็กหรือไง
เออ
ดีนะมึงไม่ไปบอกว่าให้กูเอาเกาไอ้เตาแก๊สมาด้วย
เตาแก๊ส
เออ
อ้าวบางคนก็บอกว่าเขาชอบไฟฟู่ไง
ลองคิดสภาพดูแล้วกันนะพี่ผมขอเตาแบบ high speed ไฟฟู่นะครับผมขอกระทะจีนไข่ผมขอใช้แม่ไก่อารมณ์ดีเท่านั้นทีมงานบอกว่ามึงไม่ต้องมาเลย
อืม
มึงอยู่บ้านนะครับมึงอยู่บ้าน
อืมแต่ว่าถือว่าน้ำหนักไข่ก็ดีนะมันไม่แข็งนะเห็นแห้งๆอย่างเงี้ย
หักหน้าไปชมไปเออคนเราแปลกดีนะ
กูว่านะนุ้ยมึงมีปัญหาในการพูดจาในแนว positive ชีวิตมึงจะดีขึ้นนะไม่ต้องไปสักมือสักไฟอะไรพูดจาให้มันบวกๆหน่อยหน่อย
ค่ะ เนี่ย ก็นี่ไงบวกไม่บวกตรงไหนอะ
พร้อมบวกเลยอันนี้
เออ อันนี้ดีอันนี้ดี
ล่าสุดได้ข่าวว่าน้าไปยืนต้มน้ำเก๊กฮวย
ช่วงโควิดประมาณซีซั่นสามคนมันก็ท้อใจไม่ไหวแล้วโอ้โหซ้ำแล้วซ้ำเล่าไอเราก็เลยคุยกับทีมงานว่าเฮ้ยก่อนหน้านี้เรารับรีวิวอาหาร homemade เราทำบ้างดิ
อืม
ทำให้คนมันดูทำเป็นเพื่อนคนว่าเรายังทำเลย
อ๋อ
ทำอะไรดีวะน้ำเก๊กฮวยแล้วกัน
อืม
เพราะว่าในบ้านเนี่ยมีสูตรน้ำเก๊กฮวยแบบร้านขายยา
ที่มันจะเป็นตู้เหล็กใช่ป่ะนะที่ต้องเปิดเงี้ย
ใช่ ต้องแก่เท่านั้นถึงจะเก็ตเพราะว่า <laughs> ถ้าเด็กที่อายุต่ำกว่า
เก็ต
สามสิบ จะไม่เข้าใจสิ่งที่เรียกว่าน้ำเก๊กฮวยร้านขายยา สูตรนี้มีที่บ้านตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าห้า ทำครั้งแรกประมาณ สองถึงสามร้อย ขวด คนก็ขายดีมากขายดีมาก
อืม สูตรตรงนี้คืออะไรสูตรเด็ดเคล็ดลับ
สมัยตอนนั้นน่ะปู่มีเพื่อนเป็นคนจีน คนจีนเนี่ยธุรกิจแรกๆคือร้านขายยามึงทำอะไรอ่ะ
หนูถ่ายแพ็คช็อต
โชว์โชว์ยี่ห้อ
ผิดปกติมาก ลูกค้าจะต้องไปทำอย่างเงี้ย
ใช่กลัวไม่เห็นแบรนด์
เออเป็นไงรสรสชาติเป็นเหมือนสมัยเด็กไหม
เหมือนเลยอ่ะ
นี่เป็นรสชาติร้านขายยาเลยนะ
ร้านขายยา
ไปกินได้ที่ไหนเนี่ย
ไลน์แอดครับ NANAKE ห้าห้าห้า Official
อ๋อ
อ๋อ
สอบถามได้เราตั้งในร้าน Advice ที่เป็นร้านขายอุปกรณ์ไอทีมารับไป
ก็คือยืนซื้อปลั๊กสามตาแล้วก็หิวกระหายน้ำก็กินน้ำเก๊กฮวย
ตบได้ตบได้ตบได้
ใช่ครับมึงนี่คนแก่มากเขาเรียกปักรางตาเนี่ย
อันนั้นยาวๆ
เออปักตาคือก้อนๆซึ่งไม่ใช้กันแล้ว เคยฟังเพลงป่ะปักสามตาเธอนะคนด
นะ พักสายตา
ี ขอบคุณครับอันนี้
อุ้ย
อันนี้มีช็อตเร็วอันนี้ช็อตเร็ว
แล้วทำไมเลือกขวดแบบนี้
ผมเป็นคนหลงไหลขวดไซส์กักสองกักคือหนึ่งแบน
โอ้
สองแบนคือหนึ่งกลม
นี่คือเป็นที่มาว่าอย่ามากักนะอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่คนละเรื่องคนละกัน
กัก มึงไม่ต้องกลัวจมกลัว drop ถึงมึงไม่พูดกล้องเขาก็รับมึง ไซส์กักสองกักคือหนึ่งแบนสองแบนเป็นหนึ่งกลมส่วนไอ้กักของมึงคือการขยักไว้
อ๋อ
นี่ยังจะทำต่อไหม
เฮ้ยไม่ทำเงี้ย
เอาไม่ใช่งานยุ่งไงเพราะว่าอย่างเนื้อก็เลิก
เห็นไหม เห็นไหม
วันนี้กลายเป็นเรื่องจริงจังแล้วครับเพราะว่าตอนนี้เรากำลังจะได้อย.อย่างเป็นทางการ
อ๋อ
ว้า
โอ้
แต่ว่าผมจะผลิตมันในจำนวนประมาณหนึ่งเท่านั้นจากประสบการณ์ในการทำเนื้อทอดพบว่าของกินบางอย่างเวลา
ไม่มาก
up scale แล้วมันไม่ดีเหมือนเดิมไม่ว่ามันจะขายดีแค่ไหนเอาเท่านี้ให้มันไม่พอผมว่ามันมีเสน่ห์อะไรอะไรถึงแม้มึงไม่ได้พูดมึงก็ใช้เล่นสีหน้าใช่ไหม
อยากถามว่าไม่ทำน้ำอื่นหรอ
เกลียดคนอย่างเงี้ย
ชอบเลยอ่ะ
กูทำเก๊กฮวยทำหามาลำไยกูทำลำไยทำหากระเจี๊ยบมึงอยากแดกลำไยมึงไม่กินลำไยที่อื่น
ก็ถามเฉยๆว่าเออจะมีอย่างอื่นไหม
มันมีวิธีการถามที่ดีกว่านี้ได้
อย่างเช่น
อย่างเช่นอ้าวน้าทำเก๊กฮวยแล้วมองน้ำอื่นไว้บ้างไหมคะหรือว่าเก๊กฮวยเป็นอะไรที่น้ารู้สึก
ไม่แล้ว
หุยนะเราสนิทกันเกินไปจนกว่าที่จะต้องมานั่ง
เออ
ไม่แล้วตอนที่ทำสะบัดช่อด้วยกันไม่เตือนเขาว่าไม่เหมาะเป็นพิธีกร
ถามกันแล้ว ไม่เหมาะกับเป็นพิธีกรเลยเหรอ
เนี่ย นะฮะ ทำให้อย่าหาอย่าหาอย่า
เฮ้ยยืนเฮ้ยยืนทำไมวะ ไม่ยืนทำไม
อย่าหาว่าน้าสอนเนี่ยไหน
ยืนทำไม
ไหนไหนก็มาแล้วขอปรึกษาเรื่องหนึ่ง
มา
ทำไมผู้หญิงไทยชอบข่มผัว
อ่ะนั่งนั่ง
อย่าเหมาผู้หญิงให้ทำไมอีนี่
โอเค
มันเป็น nature ผู้หญิงป่ะ
ทำไมอ่ะ เออ
nature ผู้หญิง นะ
อะไร
นะยืนแล้วกระโดดเงี้ยเหมือนไม่อยู่ในรายการ แต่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 
ไอ้นี่มัน
สวัสดีค่
เดี๋ยวนะ
คอนเสิร์ตมันใหญ่
ะ
ไอ้
มากเลย
เหมือนจ้างเด็กเอ็นมาโอ้โหชุดมึงเด็กเอ็นมาก
ใช่ป่ะ
รายการอาหารมึงไม่เห็นจะต้องแต่งขนาดนี้เลยเนี่ย
พี่ทำเป็นเก๊กฮวยงานคราฟหนูทำรายการกับข้าวงานคราฟ
แล้วดูต่างหงต่างหู โอ้มึงใส่อย่างกับไปเดินเม็ดกาล่า
ตอบเรื่องนี้ก่อนตอบเรื่องนี้ก่อน
เอาจริงๆนะพี่พูดตรงๆ
เข้าสู่รายการอย่าหาว่าน้าสอน
สิ่งมีชีวิตที่เรียกว่ามนุษย์ผู้ชายอ่ะเป็นมนุษย์ลุงลังเหมือนเหมือนฝูงควายเอาจริงเราเวลารวมตัวกันเราจะคุยกันแต่เรื่องไร้สาระทั้งนั้นอ่ะการมีผู้หญิงมาช่วยถ่วงดุลอะไรบางอย่างอ่ะผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีไปทำตัวไร้สาระ
ฮัลโหล ทำไมเขาไม่พูดกับเราระดับเสียงพอดีพอดีอ่ะ
เออพูดกับกูดีๆก็ได้
บอกฮัลโหลอยู่ไหนเออหมดกลับบ้านได้แล้วนะอย่างเงี้ยก็ได้
เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่ามันน่าจะไม่ใช่แค่ครั้งแรกไงพูดไปแล้วเราพูดดีๆแล้ว
อ๋อโอเคโอเค
ไม่ทำไมหน้ามึงโกรธทำไม เขาสัมภาษณ์กู
คิดยังไง
ขนาดกูไม่ใช่ผัวมึงกูยังกลัวเลยนะ
คือผู้ชายเป็นอะไรที่ด้านเดียวอะบอกแล้วก็ยังทำซ้ำซ้ำๆอย่างนี้ไง
ไม่นุ้ยวันนั้นนุ้ยโทรมาครั้งแรกเองนะแต่นุ้ยก็แวบมาเลย
เลเวลเสียงมัน
มันจะมีความเคยตัวคือด่าผัวมากอยากให้ผัวนุ้ยสุจิราไปออกโหนกระแสแล้วกัน เรียกร้องความเป็นธรรมให้หนุ่มกรรชัยช่วยพูดกับเมียผมหน่อยได้ไหม
รักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีรักสามีให้ดีๆก็ต้องมีขึ้นเสียงกันบ้างเออ
ครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยาก
เออ
ครับเมียอยู่รอด
นี่เป็นเหตุผลที่ทำให้คุณศักดิ์สิทธิ์แท่งทองนั้นครองตัวเป็นโสด
อยากรู้เลยนะปรึกษาหน่อยค่ะฮัลโหลฮัลโหลนะค่ะมีรุ่นพี่หนูค่ะนิสัยเนี่ยเป็นคนชอบเจ้าระเบียบเลยค่ะ
อืม
แล้วก็สเปคของเขานะคะมีความซับซ้อนเขาชอบผู้หญิงเซ็กซี่มี sex appeal แต่ว่าเรียบร้อยค่ะแล้วก็ห้ามพูดจาหยาบคายแต่ว่าแต่งตัวโป๊ได้เขาเขามีปัญหาตรงไหนฮะนะ
เขาไม่ได้มีปัญหาอะไรคุณน่ะมีปัญหาอะไรครับ คุณน่ะมีปัญหาอะไรครับ
หนูเป็นห่วงเขาขนาด
น้องและสังคมของน้องในขี้เสือกขี้เสือก ขี้เสือกมาก
เรามองว่าเป็นความหวังดีได้ไหมคะนา
เสือกเท่ากับความหวังดีในเวลาที่คนไม่ต้องการถ้าสมมติว่าผมต้องการความช่วยเหลือแล้วคุณ
อ่ะฮะ เข้ามาช่วยเหลือ
นี่คือความหวังดี
นี่คือความหวัง
ความ
นี่
ดี
หวังดี
คืออ่าแต่ถ้าผมไม่ได้ต้องการเสือก
อ่า อย่างนี้เรียกว่าเสือก
งั้นเราไปทำเมนูกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนที่ฉันจะเจ็บตัวมากกว่านี้อะค่ะ
เดี๋ยวนะ มึงตัดเป็นรายการหนังอินดี้เลยไม่ไม่อันนี้อธิบายผมเข้าใจหน่อยว่าอันนี้พูดตรงนะ
ครับ
รายการเราทำอะไรกัน เอาอย่างนี้มาถึงตรงนี้หลังจากผมยืนทำกับข้าวตรงนั้นตัดสลับมาเรามานั่งตรงนี้กินคำเดียวแล้วไม่ได้สนใจไข่นี่เลย จนแห้งกลาง แล้วก็กวนตีกันไปกันมาสักพักอีพิธีกรหญิงเราไปทำกับข้าวกันดีกว่า แล้วกำลังมีมีดอะไรขึ้นมาเนี่ยอ่ะงี้เล่าภาพรวมมาหน่อยรายการนี้เราทำอะไรกัน
ก่อนที่จะมีโควิดเนี่ยตั้งใจว่าจะไปบ้านน้าอย่างเงี้ยไปกดกริ่งติ้งนอง
ฮะ
น้าเน็ก ขอข้าวกินหน่อย
อ๋อ
น้าเน็กก็บอกว่ามามามาเข้ามากินข้าวก่อนกินข้าวให้ยังคนไทย
อ๋อถึงชื่อคอนเทนต์ขอข้าวกินหน่อย
ขอข้าวกินหน่อย
อันนี้คุณคิด
ใช่
ทำไมต้องเป็นอีนี่นะครับ
อันนี้ขอมาด้วย
ตอนนั้นเล่นละครด้วยกัน
อ๋อ
เล่นละครด้วยกันก็เลยอ่ะ
แล้วเขาคิดอยู่อ้าวคิดต่อหน้าฉันไม่มีฉันกูสาปแช่งนะ
อ๋อ เขาเรียกว่าค่าได้ยินในทางการเมืองเขาเรียกว่าค่าได้ยิน
ใช่
ใช่
ก็เลยมีอีนี่คอยเป็นพลังลบ คอยถามอะไรลบๆเชื่อเถอะวันนี้มึงเจอกูนะมึงได้ติ๊กเต็มสมุดเลย สมุดที่กูจะพูดจาหักหน้าคนอ่ะไม่นั่นนี่คืออะไร
อีนะ อีนะ
เป็นหนึ่งอุปสรรคที่น้าจะให้เรานะดึงออกมามันจะมีสามมีด
อันนี้เป็นอุปสรรค
ห้ามสามอย่าง
มีต้องห้าม
ดึงดีๆนะ
ฮึบเฮ้ย เฮ้ย
ห้ามนุ้ยคืออะไร
หนูห้ามยุ่งผมทำคนเดียวผมทำไม่เป็น
ห้ามนุ้ยทำ
เอา คุณเป็นคนคิดรายการแต่คุณทำไม่เป็น
ใช่
ได้ผมจะประคับประคองคุณเอง
เย้
เอออย่างน้อยผมก็ไม่ใช่มาคนมานั่งแต่งตัวจัดแล้วก็คอยพูดจาให้คนเขาเสียหมาไปเรื่อยๆหมายถึงมึงแหละ
อ๋อนึกว่าพูดถึงใคร
โอ้ยเหมือนไม่รู้ตัวเหมือนแอครับ
ป๋าใส่ผิดนะ
อันนี้โป้ง
ไหน
เดี๋ยวนะนิ้วโป้งอยู่นี่
นิ้วนี่นิ้วโป้ง
<laughs> ดูยังไงอ่ะดูยังไงวะ
ป๋านี่ไงป๋าก็เรียงอย่างงี้ไง
นี่ไง นิ้วโป้งอยู่นี่คุณเออนิ้วโป้ง
อ๋อโอเค
ป๋า
อันแน่เก่ง
เนี่ยต้องโชว์ต้องเป่าต้องโชว์ต้องเล่นใหญ่ต้องขี้แสดง
พร้อม
เริ่มจับเวลา
เวลาแล้วกี่นาทีไม่รู้
วายเท่าไหร่นะคะ
หั่นเลยครับหั่นเลยครับ
นี่ฮะ
เราจะทำเป็นเวลาสิบห้านาที
หั่นหั่นหั่นตามตามขวางครับ
โอ้ย
อ่า
ครับระวังมือครับ จับมีดด้วยปลายอย่างนี้แล้วก็ทำให้มันเออให้มันมันย่อยลงหน่อยครับครับเออโอเคครับโอเคครับผมช่วยเปิดแก๊ส
ป๋าลองถอดแว่นอีก
โอ้ยอะไรอ่ะมองไม่เห็น
เอ๊ะป๋าใส่ตาสั้นเหรอ
สายตาดีมั้งใส่แว่น ถามอะไรงงๆเออไม่ครับว่ามึงเป็นใบ้หรอกนะจริง
ให้เดี๋ยว
เอาแล้วไงต่อ
โยนหอมลงมาได้เลยครับ
นี่แหละฮะ
ครับปั๊บพอครับ
โอเค แล้วไงต่อ
มะเขือเทศครับมะเขือเทศครับหั่นครับหั่น
น้ำมัน
แล้วก็หั่นอีกทีครับ
หั่นครึ่งหั่น
อย่าง
เออ
ครึ่งสองครึ่ง
เงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับหั่นเป็นสี่กีบครับ
กีบอะ
มีรหัสลับด้วย
โอเคแล้วก็ตักน้ำตักน้ำมัน
ผมทำได้ใครก็ทำได้
นี่
ใส่สามช้อนครับ เขย่ากระทะสามทีครับเขย่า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 ไม่ใช่ไม่เขย่าแค่นี้พอครับกลับไปกลับไปมะเขือเทศครับหั่นครับ
มะเขือเทศ หั่น
อ่านหั่นยังไง
ป๋าหั่นครึ่งอีก
หั่นขวางครับ
อันนี้เหรอ
เออเออนั่นน่ะ
หั่นจากเล็กไปก่อนสิครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำงานยากหั่นจากเล็กก่อนโหเป็นอินุยโดนด่าไปแล้วนะเนี่ยจะเป็นพี่แท่งแล้วเนี่ยโอเคครับผมอ่าใช่ครับโอเค
นี่คือป๋าไม่เคยเจอน้าเน็กเหรอทำไมป๋าดูแบบ
เคยเจอ
เขาเป็นศักดิ์สิทธิ์แท่งทองนะเว้ยมึงพูดจาเขาดีๆหน่อย
ดูดิ
แล้วยังไงอ่ะ
อ้าว
ต้องอธิบายเลยเขาคือศักดิ์สิทธิ์แท่งทองนะเว้ย
ต้องให้อธิบายอีก เออจบแล้วแค่นี้
อันนี้อันนี้อันนี้ทำให้ดูทีเดียวนะอย่างเงี้ยพี่เห็นไหมอย่างเงี้ยเขาอย่างเงี้ยแล้วก็เอออย่างงี้พี่จะได้อ่าอ่าลองดู
ฮึบเอ้ยได้เฮ้ย
อ่าอย่างงี้พี่ feeling อย่างงี้ดีพี่
วุบ เฮ้ยเบอร์
อ่าโอเคมะเขือเทศใส่ครับ
ทำไมเราดูไม่ช่วยเขาเลย
โอเค
ก็นาช่วยแล้วอ่ะ
โด
สิบนาที
โอเค
อุ้ยตายแล้ว
แล้วทีนี้เอาหัวเตาใส่เลยครับเอา plant-based มาหั่นครับ
เออ
แต่อย่าให้มันอย่าให้มันกระจายจากกันผมไม่ได้ทำอะไรนะครับ ผมไม่ได้ช่วยอะไร
น้ามาตั้งใจช่วยเลยอ่ะ
เขาคือศักดิ์สิทธิ์แท่งทองนะเว้ยมึงจะให้เขามาเสียฟอร์มออกทีวีไม่ได้ปะขยุ่มหนึ่งอันพอครับปิดนะครับ
พอแล้วพอแล้ว
พอเหรอแค่นี้เหรอ
โอเค
โอเค
อ่ะทีนี้มาเขย่าเหมือนเดิมครับแต่มันเยอะขึ้นแล้วระวังนะครับดีสวยมากครับ
สวยตรงไหนมันเหมือนอยู่ที่เดิมอ่ะ
ไม่ใช่อย่างนั้นไม่อย่างนั้นครับไม่ feeling feeling ของคุณคืออย่างนี้ครับคุณศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ดันแบงหน้าให้มันแบบ โอเค
โอเค
เฮ้
โอเค
เฮ้
พอเลยครับโอเค ตะหลิวก็ได้
เอาตะหลิวตะหลิว
อ่ะน้ำเปล่าน้ำเปล่าครับ
น้ำเปล่า
ใส่ไปครับ ใส่ไปครับโอเคพอท่วมๆครับตอกใส่ใส่สามฟองครับ
เอ๊ะเอาเราไม่ทำไอ้นี่หรอคะ
ทำเตรียมไว้ก่อนจะได้ประหยัดเวลาไงเพราะเขา challenge สิบห้านาทีไง ใส่ซอสสามช้อนครับ ตีไข่ครับ
สาม
ไปยีไข่
นี่มึงพยายามล่อมุกสองแง่สองง่ามใช่ไหม จะแป๊ะอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่มีทางกับศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ไม่ไม่ไม่เล่น
เขาศักดิ์ศรีทั้งทองนะเว้ยผมจะบอกให้เวลาคุณทำงานคุณดูเบอร์เขาด้วย
ศูนย์เก้าหนึ่งแล้วอะไรนะ
ไม่ใช่เบอร์อย่างนั้น พรรษาในวงการเขาชื่อเสียงเขา
แหมวันนี้มีพวกมาเทนะ
อ่ะ ระหว่างนี้นะครับซอสมะเขือเทศครับ
ปรุงรส
มะเขือเทศลงไป
ซอสใส่สี่ช้อนครับใส่อันนี้ไปก่อนหนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
สี่ช้อนพอก่อนอ่าเดี๋ยวเราค่อย
สี่
ทำไมอ่ะห้า
เดี๋ยวเราค่อยปรุงเพิ่มครับ
ไม่เอา
เชื่อดิป๋าไม่เชื่อหนูหรอ
อ่า ให้เข้ากัน
ไม่เชื่อ
ป๋าไม่เชื่อหนูหรอ
ไม่เชื่อ
เขาไม่ให้ห้ามช่วยแต่ต้องมีกฎบอกว่าห้ามมึงไปเสือกกับเขาด้วย
เออ
ห้ามรบกวนห้ามเสือกห้าม sanction
ห้ามรบกวน
อันนี้ดีครับน่าจะดีครับผสมแป้งเลยครับ
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สี่ใส่สี่ให้ได้ไหมให้ชื่นใจหน่อยสี่
สามครับ สามสามสามพอครับสามพอโอเคคนคนครับ
สี่
ห้านาที
ชิมดิพี่ชิมพี่ชิมก่อนพี่ชิมสิพี่ทำไมพี่ไม่ฟังหนูอ่ะ
โอเค
รอเขาสั่งอย่างเดียวจะไม่เชื่อเธอเราปิดหมดแล้วหู
ทำไมพี่ไม่ฟังหนูเลยอ่ะ
ปิดหมด
ลองชิมดูครับใช้ช้อนชิม
ไม่อร่อยมาหลายเมนูแล้ว
คุณชอบยังต้องเค็มอีกหน่อยไหม
มันต้องหวานไหมไม่ต้อง
มันจะหวานจากเอ
อ่อนเค็มไปครับโอเค
เอาเหรอ
เห็นไหมก็นุ้ยบอกแล้วว่าต้องใส่เค็มอีกอันนึงอ่ะ
ดึงมีดห้ามอีนุ้ยเสือกขึ้นมาไหนมีเล่มไหนห้ามอีนุ้ยเสือกทีมงานขอมีดห้ามอีนุ้ยเสือกอีกอันหนึ่ง ใส่ไปหนึ่งสองสามสี่ห้าพอครับโอเคคนครับ
พี่ต้องคนเร็วๆนะเดี๋ยวมันเป็นก้อนพี่
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยเฮ้ย
อ่า มาผมไม่ได้ทำอะไรผมไม่ได้ทำอะไรผมไม่ได้ทำอะไรเลยจริง คนพลิกร่านพลิกไปมาครับโอเค
มาแล้วคราวนี้ล่ะ
อ่าไส้ไส้มาแล้วฮะ
อยากแล้ว
เดี๋ยวนะหน้าที่มันคืออะไรเนี่ย
เร็วเดี๋ยวเวลาหมด
ทีนี้ขั้นตอนต่อไป
ใส่น้ำมันไหม
พี่ลงน้ำมันเลยลงน้ำมันเลยลงน้ำมันลงน้ำมัน
ใส่น้ำมันหน่อยเมื่อกี้ผมไม่ใส่น้ำมันประสบการณ์ของผมคือ
ต้องใส่ไข่
เอาละ คุณศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้หนังชีวิตเลยนะฮะพอใส่ปุ๊บคุณพยายามกลิ้งเพื่อให้ไข่มันจับกับกระทะ โอเคพร้อมครับไปครับไม่ต้อง
เย้
ไม่ต้องรีบครับอ่าทีนี้เออช้าช้าครับ
พาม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 ว้ายว้ายอุ้ยอุ้ย
อย่ายกสูงอย่ายกสูงอย่ายกสูงให้ไข่มันไล่ไล่ไต่ขอบเลยฮะไปอีกครับให้ให้กระทะมันใกล้ไฟทำไมมันเครียดอย่างนี้วะเนี่ย
อุ้ยอุ้ย ตรงนี้เยอะหน่อยตรงนี้เยอะหน่อยตรงนี้
ทางนี้ครับทางนี้ทางนี้ทางนี้มันไม่มีครับมึงดูสิ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เอาไฟเอาเข้า
เนี่ย
พี่ขอโทษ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 
เดี๋ยวเดี๋ยว เราต้องดูเบอร์เขาด้วย
เออหลุดหลุดหลุดอ่ะอย่าไม่ต้องไปทางไหนครับทางนี้แถวนี้อย่างเดียวเลยครับเน้นแถวนี้เลย ไหนดู
ว้ายว้ายมันหก
เฮ้ยดีนะเนี่ยสวยกว่ากูอีกนะเนี่ยโอเคดีครับ
ป๋าทำไมป๋าเก่งขนาดเนี้ย
ดีครับทำไมทำกับข้าวได้เหมือนกู้ระเบิดขนาดนั้น โอเคอ่ะได้แล้วอันนี้ทีนี้วางวางปกติวางปกติครับเพื่อให้มัน
โอ้ยดูดี
ให้มันพองขึ้นมา
นะหรือว่าจริงๆเราควรจะเพิ่มแบบว่าไข่เป็ดสักฟองหนึ่งไหมไข่ไก่สองไข่เป็ดหนึ่งป่ะ
อ่าคุณเห็นไหมคุณเห็นลูกเดือดปุดๆไหมฮะ เหมือนเฉยตีเหมือนเฉยไปเลย
นะ
ช่างแม่งมึงมึงเห็นมันมีไข่เป็ดตรงนี้ไหมล่ะ
ไม่ใช่ถ้าเผื่อคุณผู้ชมไปทำอ่ะไหมเพราะไข่เป็ดมัน
ช่างแม่งคุณผู้ชมมาตรงนี้รอดก่อนอย่างนี้แปลว่ามันเริ่มร่อนอ่ะคุณก็เอียงเอียงให้ตรงนี้มันพองๆเข้ามานิดนึงอ่ะ
โอเค
เอาละผมว่าได้ละ ใส่ไส้ครับเอาละจังหวะนี้
เอาเร็วๆ
ตักเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
ตักใช่ไหม
มันจะลอยลงไปเองเหรอครับคุณครับ
ก็ไม่รู้
หนูว่าอีกนิดนึง
คุณนึกว่าให้เท
ครับ
อันนี้แค่อีกนิดเดียวพออีกนิดเดียว
อ๋อ
นึกว่าให้เท
นิดเดียวป่านิดเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวมันถ้ามันไส้มันเยอะไปเดี๋ยวมันห่อไม่ไม่มิด
โอเค อีกนิดนึงนะอีกนิดนึงนะ
ไม่เอาอย่าไปเชื่อเขาอย่าไปเชื่อเขาเชื่อหน่อย
อ่ะพี่จะเชื่อใคร
เชื่อเชื่อ
โอเค โอเคสวยครับ
จำไว้นะ
เริ่มเริ่มใช้ปลายมีดมืออ่าอย่างบามืออย่าลองเดี๋ยวมีดทำงานใช้สองมือครับสองมือ
เฮ้ยสวยอะป๋า
เออเออ
สองมือแล้วไง
เฮ้ย
เออ
อย่างเงี้ย
สวย
พับไปครับเออสวยโอ้สวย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 ดีดีเลย
เฮ้ยดูดีอุ้ยสวยเลยอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โหไข่คุณสวยมาก
ฮะ ลุ้นอะ
ลุ้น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 
โอ้ยโอ้ย
กูนึกว่าผ่าตัดหัวใจกันอยู่ อ่าบับเข้าไปโอ้สวยเลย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 
อุ้ยดูดีอุ้ยดูดีอ่ะ
โอ้ยหน้าที่เราถือจาน
เอาซีนดิ สำคัญจังหวะสำคัญเอาซีน
อย่างนี้นะ
ความนะครับความ
ป่าไป
หนึ่งสองสามบับ
ฮิว ฮู
ยกมา
เพียงเฮ้ยสวยมาก
อ่าหล่นตรงนี้กูจะฮาเลย
กระดึ๊บมันกระดึ๊บมัน
เฮ้ยสวยมากโอ้โหเฮ้ยปรบมืออย่างรุนแรง
เออ
อ่า
สวยเฉย แป๊บนึงนะมึงปรับปรุงสีหน้าหน่อย
เออ
เขาทำสำเร็จ
อ๋อ
มึงควรหน้าตาดีใจไม่ใช่ไม่ใช่คิดในใจว่าไอ้มันทำได้ไงวะอะไรเงี้ย
มันดีเหรอ
ดีมาก
อ๋อจริงไหมเนี่ยโอ
โอเคดีมากนี่ดี้มาก
ดีเลย มาค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ผมบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในไข่ยัดไส้ที่หน้าตาดีมากคุณศักดิ์สิทธิ์คุณเก่งมาก
โอ้โห ขอบคุณครับแม่ได้โค้ชดี
อ่ะยัง มัน
ดูหน้าดิดูหน้าดิ
ไม่ทำไมมึงไม่พอใจอ่ะ
<laughs>
เขาก็ทำกับข้าวไม่เป็นน่ะแต่ถ้าเขาทำขนาดนี้ได้เนี่ยไอ้มึงต้องโอเค
เออ เออ ก็พี่ชมแล้วไง มันต้องมี balance
ไม่ต้องมี
ไม่ต้องอย่างนั้นได้สังคม
ไม่ต้องมี
อ๋อเหรอ
เราเลวร้ายมากพอแล้ว
อ๋อเหรอ
เออประหลาดคนสวยมากคุณศักดิ์สิทธิ์
โอ้ขอบคุณครับ
ชิม
ชิมคราวนี้รสชาติละ
ครับ โอเค
นะฮะตักแบ่งเสิร์ฟให้ทุกคนเอง
มา เออ
ว้าวว้าว
หนึ่งสองสาม
พี่ไม่เป่ากันเหรอคะพี่
ห้า
อืม
ยอดเยี่ยม
ใช่เหรอโอ้โห
ยอดเยี่ยมร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ความฮา
มาไข่มันเค็ม
มึงอย่ามา
จริง
มึงอย่ามาใส่ความ มันไม่ได้เค็มที่ไข่หรอกมันเค็มที่ทัศนคติของมึง
ไข่มันเค็มจริงๆอ่ะ
เค็มก็ได้อะถ้ามึงจะสบายใจ เค็มก็ได้เนี่ยไตเต้นขึ้นมาเลยอ่ะ
ไม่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  แนวรสจัดอะถ้าพูดถึงว่ามันเป็นรสเข้มข้นไหมก็คือรสเข้มข้นอะยอมไหมวะ
อืมอ่าโอเค
<laughs> กินได้ไม่ได้ครับ
กินได้ดิครับ
เย้
อร่อยด้วยครับอร่อย
จานนี้ผ่านนะฮะทุลักทุเลนิดหน่อยนะครับแต่ว่าสามารถ
มองอะไรอ่ะ
คือขนาดเขาตัดสินว่ากินได้เนี่ยมึงยังตบมือเฟกๆอ่ะ ดูนะชื่นชมยินดีที่สุดยอด เนี่ย
นี่ไงการแสดงเห็นป่ะ
มึงอ่ะหัดแสดงบ้าง งานมงคลเคยมีคนเชิญไหมอ่ะเฮ้ยอย่าอย่าไปเชิญนุ้ยสุจิราเว้ยอีนี่มีปัญหาเรื่องการแสดงออกในความรู้สึกที่ดี
ไปอวยพรหน่อย
แต่ถ้าเป็นงานฟาดคนเป็นงานอะไรเงี้ยเอาอีนุ้ยไปมันถนัดมาก
แล้วพบกันใหม่นะคะใน อี พี หน้าค่ะมาติดตามกันนะคะว่าป๋าแท่งกับนุ้ยเนี่ยจะขอข้าวใครกินและเมนูนั้นเนี่ยเป็นเมนูอะไรในรายการ
ใช่ ขอข้าวกินหน่อย
ขอข้าวกินหน่อย
ไม่อยากให้คุณผู้ชมพลาดความสนุกเหล่านี้นะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
subscribe กระดิ่งด้วยครับ
เอาเราสามคนลาไปแล้วนะครับสวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีค่
ับ
ครับ
ะ
สุจิราแม่งเป็นโรคจิตบางอย่างชอบโชว์ข่มผัวในที่สาธารณะ เคยถามผัวมันสุจิราเนี่ยเฉ่งมึงอย่างนี้ตลอดเวลาเปล่าไม่พี่อยู่บ้านก็โอเคนะแต่ออกนอกบ้านนะกูโดนตลอด ล่าสุดไปงานศพสุจิรากับผัวก็นั่งอยู่สุจิราน้านากินอะไรยังปอนไปเอาหอยทอดไหมนะเอากินดินั่งบื้ออยู่ได้เนี่ย ตอนนี้มีใครมาบ้างที่แบบอยู่ในความทรงจำของพวกคุณน่ะ
อะไร
พี่มอสไงราดหน้าปลาเต้าซี่
เอาพี่ว่าทำข้าวอร่อย
เออเขา
ไง
พี่ว่าทำข้าวอร่อย
ทำกับข้าวอร่อยเออดูตื่นเต้น
พี่อ้อมพิยดาไง
ห้อยทำอะไร
สปาเกตตี้ออเบคอนเอ
อร่อยซานิมาอย่างเงี้ยเออ
อ ซา นี้อยู่ในวงพี่อ้อมกับพี่มอสด้วยเหรอ
เออสันนี่โอเค
ซานิ
จานนี้โอเคอะไรล่ะแกงจืด
คุ้นเคย
อ่ะเพราะนั้นนะถ้าไม่มั่นใจฝีมือทำอาหารอย่ามาเพราะอีนี่จะด่าไล่หลัง